สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ลุงเสือเก็บครัวนะคะ ลุงเสือเห็ดหยังกินอ้อ มาสตาร์ทเบิ่งดูรถนะมันน้ำมันเข่าทอมันบ่มันละบ่ติดให้ ต้มละบ่
น้ำเขาท่อยัง
รถมอไซค์วะ
นะ มันบ่มีน้ำมันก็คักนี่แหล้ว
ฮะ
น้ำมันใช้สิมี
เบิดคากปานนั่นบ่
เต็มตกเตะๆอยู่
ตกก็บ่ทันได้เบิด
มันสิเข้าท่อในน้ำ
ก็ฝนตกมันขี่ไปจอดไว้ดิ
โอ้ มันก็มีแต่หัวเทียนเท่าดอก
โอ้ ลวกเรียบร้อยนะคะ ไข่อยู่บ่โอ้หนุว่าจองตัวนี้ล่ะว่าซั่น
อืม ตื่นตื่นสวยบ่ได้กินดอก
<laughs> ลุง ลุงเสือว่าบ่าวนุตื่นสายไม่ได้กินไข่อึ่งนะคะไม่ได้กินอึ่งไข่มีไข่จักโต
ทำไมมันตายเขียดแต่ปะ
ตัวเดียวบ่
ที่อึ้งไข่อันนั้นก็ไข่
บ่ อ๋อ ได้กินอยู่ดอกสันผู้ละโตจ้ะ
นี่ไข่
อืม
นี่ก็ไข่นี่
อืม
ไข่นี่
โอ้
ไข่นี่
ถ้าอึ่งเผานี่ไข่เบิดเนาะ
ไข่นี่
โอ้ ไข่ทุกตัว
เดี๋ยวเอาแต่แม่ไข่เนาะ
เอาน้ำเดือดแล้วเอาลง
บ่มาไอ้ข้าวขามมันได้เปื่อยอยู่
ต้มเพื่อสิเปื่อย ว่านั่นหรอกว่าลวกนะ ก็ลวกน้ำร้อนนะต้มน้ำเดือดๆเราก็ลวกนะคะป๊าดมะเขืออันนี้ไหม เรื่องเออเฮอแท้ พูดอ่ะ
ตัดถิ่มอยู่
วะ ตัดมันถิ่มเห็นยัง
น้ำ
ไว้ใส่ตำบักหุ่ง ตัดกิ่งข้างในออกให้มันยื่นออกไปข้างนอก
ต้นไม่ได้ขึ้นมาได้เลยนี่ น้ำตรงหง
มันก็ขึ้นซ้ำนั่นละ สุกอีกแล้วบักหุ่งก็ได้
คือไว้บ้านนี้
พูดอะ
เดี๋ยวจะเอามาปลูกงำกันมันบ่ขึ้น
บักหุ่งนะสุกอีกแล้ว สามลูกนะสุกพร้อมกันทีเดียวนะเฮ้ยลุงเสือน้ำเดือดแล้วนะ
เอาเปิด
อู้ น้ำเดือดบัวบัวเลย แล้วก็ล้างน้ำแล้วก็มาลวกนะคะเอา มาลวกแล้วแล้วก็ต้มน้ำ ใส่ตะไคร้เกลือ
เอา เขาเฮ็ด TikTok อัน
แล้วก็
เราแฮ่งบ่ได้มาโยนใส่จังซี้
ใบมะขามอ่อนนะคะ
พู้นเราโยนมาแต่พู้น
คือเอาหัวข่ามาใส่น้ำ
บ่
เอา แม่นหั่นเลย เออมันกระเด็นใส่คนนั่งแล้ว เออเฮ็ดเลนโพน <laughs>
หัวอีกแล้ว
ควร มาแสดงแต่เศร้าแท้เด้ โอ้ต้มอึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ปุ้ยอึ่งแม่ไข่ทั้งนั้นเลยปิดฝาไว้ให้มันเดือดนะคะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาปรุงนะคะใส่น้ำปลาแดกอยู่บ่ต้มนะ
ต้มธรรมชาติ
แม่นบ่ โอ้ย ต้มธรรมศาสตร์นะโอ้ยอย่าเฮ็ดเป็นตะยานเลยไหม ฝนตกนะต้นไม้ก็สดชื่นนะคะโอ้มักพริกต้นนี้สุกแดงจึงคืงเลย ปาดพุนะมักพริกภาษานะคะ เอฟ ซี อันนี้พริกจินดานะภาษาซื้อเบี้ยมันมาปลูกนะคะ อืมกำลังเป็นหมากนะคะนี่เป็นจุ่มเลยอยู่แถวนี้นะอันนี้พริกเครือนะคะพริกเครือก็มีอยู่สองสามต้นภาษาปลูกทีโพดนะ ปลูกติดกันโพดนะคะมันก็เลย ทั้งงำกันพร้อมนะคะ กำลังเป็นหมากนะคะสุกแดงจึงคืงเลยนี่ ไม่ได้เก็บนะคะ ก็ถ้าเราปลูกนะ เป็น ห้าต้นสิบต้นนะก็ได้พอได้เก็บตำอยู่นะคะ อืม บ่ได้ซื้อมาขยายนำมันนี่มองละต้นสองต้น
มันไม่ได้ขึ้นแล้วกำลังเป็นหมากแล้วก็เป็นดอก
ฮะ
ดอกข้างนอกตรงนี้
เป็นดอกแล้วบ่
เป็นเบิดแล้ว อยู่หาตลาด
บ่ โอ้
ข้างนอกคุณก็
ลุงเสือบอกจะได้หาตลาดลงแล้วพี่น้อง
ดอกขาวเป็น
มาพริกนะ ซื้อมาสองถุงหนึ่งถุงละสิบบาทซื้อมาพริกจินดาถุงหนึ่งพริกเกลือถุงหนึ่ง
มาเสียบเห็ดแก้วไว้
หืไปเก็บเอาละไหมสดๆจากต้นเลย
บ่ในถุงคุณละ
ถุงไหน ถุงก็อยู่ในตู้เย็นเลยหนูเอาออกมาบอกเมื่อคืนน่ะ
นี่ ออกมามันบ่เก็บดอก
ยังบ่หลายแล้ว เอามาเพิ่มอีกเดี๋ยวมาดูก่อนนะ ภาษาปลูกไว้หลายต้นอยู่แต่ว่า มันก็ตายมั่งนะคะโอ้นี่ อันนี้ก็ต้นดอกไม้งามกันนะคะ
อัน มันงามย้อนไผหรอบัดนี้
สวยมากนะคะฮะ
มันงามย้อนไผ
เออกระงามย้อนเจ้าหั่นละ โอ้ยอันนี้กำลังเป็นหมากหาไม้มามัดไว้เนี่ยเด้อ
เขา พรวนดินใส่ฝุ่น
อืม เออกับแมนอยู่ ต้นนี่วะหาไม้มาปักเด้อลม โอ้ลมแหงปานนี่บ่
ไว้งาดูมันชูเฮือน
โอ้
ฝนมาทางนี้
พอตัดลงอยู่ด้วยอันงาดู
ไว้บ่ได้ตัดได้ไหมเขา ต้นนี้มันยังไข่ฝุ่นต้นนี้กับต้นฝุ่นหลังๆฝุ่น มันต้องเจ้าของเขาเจ้าฝุ่นตัด
มันแหงต้นใหญ่เนาะ
มันต้นเจ้าของเจ้าตัด
บรรยากาศตอนเช้านะคะบักม่วงอันนี้บ่แม่นสุกบักม่วงอันเคี้ยวเสวยกับบ่แม่นล้นขนาดบ่
เห็นสองหน่วย
หมากพริกเรากำลังเป็นลูกเลยนะคะมีหลายต้นอยู่ ไปบันแวงจะซื้อมาจากสองถุง
มีอย่างอีก
เบี้ยหมากพริก
มาปลูกไผ่
ปลูกแซมไปน้ำมูนั่นละ
เสาเสาอย่ามานี่ผลปลูกปลูกคู่สาปลูกข้างนอก
มองละต้นโอ้ยคู่สารบ่เป็นให้ดอกโอ้สาวรสลุงเสือกำลังขึ้นนะ เอาออกเด้อจากต้นอันนี้นะ บ่ได้เด้นี่ มันละขึ้น นี่ให้ขึ้นมานี่บ่ให้ขึ้นต้นไม้ โอ้เสียงอึ่งยังร้องสนั่นอยู่นะคะช่วงเช้านะคะ สุกละบ่ ก้นแดงละบ่ น้ำดอกไม้นะคะโอ้ก้นแดงละเด้อนี่ ใกล้จะสุกแล้ว นี่นะคะก้นสอดแล้ว เป็นลูกเดียวโคโลนะคะแต่ว่าเป็นดอกเยอะมากนะคะ เอฟ ซี ต้นดอกดาวเรืองก็ แห้งตายหมดแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือแต่ต้นไม้ใหญ่ เนาะ เดี๋ยวภาษาก็จะ งดนะคะจะงดปลูก ดอกดาวเรืองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ต้นไม้ใหญ่มันขึ้นนะคะ ให้มันขึ้นให้สูงก่อนนะคะ เห็นไหมคะต้นเงาะนะช่วง ตอนแล้งนะคะ ยอดนะคะแห้งตายเลยนะคะตอนนี้กำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ ลุงเสือใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นตลอดนะคะ ฝุ่นมะละกอนะคะ จะให้ต้นพวกนี้ขึ้นก่อนนะคะ โอ้ลมมาเอ็นเอียงไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อืมแสดงว่าลมแรงมากนะคะ เอฟ ซี นะคะ ต้นละมุดภาษายัง ล้มไปทางนู้นเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นลูกแล้วนะคะ ละมุดนะคะพันกระสวยนะคะพันกระสวยมาเล่นะคะ กำลังเป็นอยู่สองลูกนะคะโอ้ ลุงเสือใส่ปุ๋ยกันเลย ภาษาก็จะไปอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็ต้นเงาะนะคะ อันนี้ ภาษาปลูกหน้าบ้านนะคะโอ้ตอนแล้งนะคะ เกือบไม่รอดนะคะ เอฟ ซี นะคะแต่ตอนนี้กำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะอะโวคาโดนะคะต้นใหญ่มากแล้วนะคะ อืม ปลูกปีที่แล้วนะคะต้นใหญ่มากนะคะปีหน้าน่าจะเป็นลูกแล้วนะเพราะว่าต้นใหญ่ไวนะคะอะโวคาโดนะคะ อันนี้ก็ลิ้นจี่นะคะโอ้ลิ้นจี่กำลังแตกยอดนะคะ กำลังแตกยอดขึ้นมานะสวยนะคะ ปลูกอย่างละต้นนะคะ ลิ้นจี่ต้นหนึ่งนะก็มีเงาะสองต้นนะคะลำไยต้นหนึ่งแล้วก็ละมุดนะคะ ละมุดแล้วก็มะม่วงแก้วนะคะ อ่าแล้วก็ มี อ่า ขนุนนะคะมีขนุน นี่ค่ะมะม่วงแก้วนะต้นใหญ่มากเลยนะคะ มีขนุนมีฝรั่งนะคะ ลิ้นจี่นะคะแล้วก็มี อ่า มะยงชิดนะคะคุณลุงเสือกำลังจะตำแจ่วนะคะ ต้มอึ่ง บ่าวนุได้กิน วันนี้แน่นอนนะคะ <laughs> อยากกินมาหลายวันแล้วงวดก่อนก็หาซื้อไม่ได้เนาะเพราะว่าเข้าก้านไม่ได้นะคะ งวดนี้ไปจับเองนะ โอ้ ตำแจ่วตำสม ตำแจ่วสมลุงเสือว่านะคะโอ้เก็บพริกสดๆจากต้นเลยนะคะ พ่อครัว บูย
มันจะกินง่ายดอก
พ่อครัวต้มอึ่งภาษา
เดินก็เปื่อย
ก็จะไปอาบน้ำนะคะ
จะเปิดอีกเรื่องน้ำนะ
เปิดตัวบ่เปิดเอาน้ำใส่อาบเบิดถังแบบบิ๊กอาบแต่ละเทือเบิด
เปิดแต่มันบ่ปิด
โอ้เว้าเลย ไปเสียบใดก่อนมันลืมมาคืนนี่นะ
ลืมตลอด
พากะมีมาคืนนี่ละ
น้ำในข้างนอกคนถังเต็มหนึ่ง
มาชม
อาบน้ำฝนไป
ลุงเสือบอกให้อาบน้ำฝน โอ้เสียบน้ำก่อนนะคะค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ